สวัสดีครับพี่น้องในพระเยซูคริสต์ทุกท่านครับ วิดีโอ Presentation ตัวฉบับนี้จะคู่กับรายงานฉบับเต็ม ซึ่งจะทำให้พี่น้องได้เข้าใจถึงภาพรวม ของตัวรายงานทั้งหมด ในหัวข้อเกี่ยวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์และการให้อภัย ซึ่งพี่น้องคงทราบดีใช่ไหมครับว่าการไม่ให้อภัย เป็นต้นเหตุของปัญหาร้ายแรงในสังคมไทยมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าผู้อื่น การฆ่าตัวตาย หรือครอบครัวที่แตกแยก ซึ่งตัวรายงานฉบับนี้ จะช่วยให้พี่น้องได้ปลดล็อกโซ่ตรวนแห่งการไม่อภัยในจิตใจได้ ซึ่งจะอาศัย พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยให้พี่น้องได้มีกำลังที่เกินความสามารถของพี่น้องเองที่จะทำได้
ความเจ็บปวด บางเหตุการณ์นั้น มันยากนะครับพี่น้องในการให้อภัยได้ มันยากเกินกว่าเราจะ สามารถที่จะอภัย ได้ด้วยตัวเอง มนุษย์เรานั้นมีเรี่ยวแรงที่จำกัดนะครับ แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น มีกำลังเกินกว่าที่เราคิดมากไป พระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเราในการ ให้กำลังเรา ให้ฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตเราทำให้เราสามารถที่จะอภัยให้กับผู้อื่นได้ พี่น้องคงเห็นปัญหา ความไม่ซื่อสัตย์ ของคู่สามีภรรยาในเมืองไทยกัน หลายคู่มากมายนะครับที่จบชีวิตด้วยกัน ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดใช้อาวุธปืน กับยิงอีกฝ่ายหนึ่งจนถึง แก่ความตายหรือบาดเจ็บสาหัสนะครับ
จากการศึกษาและค้นคว้าปัญหาที่แท้จริง ผู้คนที่ไม่สามารถมีหัวใจที่ให้อภัยได้ 56% เกิดจากเขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์ความคิดความรู้สึก แต่พี่น้องรู้ไหมครับว่า 93% ไม่เข้าใจการอภัยที่แท้จริงเป็นยังไง เพราะเขาไม่มีตัวอย่างของการให้อภัย เขาไม่เคยรู้จักพระเยซูคริสต์ ซึ่งรายงานฉบับนี้จะช่วยให้พี่น้องนั้น ได้มีหัวใจเหมือนกับพระเยซูคริสต์ ที่จะปลดล็อกโซ่ตรวนได้
บุคคลตัวอย่างในพระคัมภีร์เดิมนะครับ บุคคลแรกที่ มีหัวใจแห่งการให้อภัยคือโยเซฟ พี่น้องคงทราบว่าโยเซฟนั้นถูกพี่น้องขาย ไปเป็นทาส ตั้งแต่อายุ 17 นะครับ แต่สุดท้ายนั้นโยเซฟได้รับการแต่งตั้ง จากกษัตริย์ฟาโรห์ ให้ขึ้นมามีอำนาจ เพราะเขาทำนายฝันได้ถูกต้องและได้พบกับพี่น้องของเขาอีกครั้งหนึ่ง แต่โยเซฟนั้นมีพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ในใจ บุคคลที่สอง ก็คือกษัตริย์ดาวิด ดาวิดอภัยให้กับ ซาอูลได้ทั้งที่ซาอูล ได้รังแกดาวิด ตามฆ่าดาวิดตั้งหลายรอบ เป็นผู้บัญชาการกองทัพราชาแห่งซีเรีย นามานเป็นโรคเรื้อนซึ่งไม่สามารถ รักษาได้แต่นามานนั้น ได้รับการเผยพระวจนะ จาก บุคคลหนึ่งที่ชื่อว่าเอลิชา ว่าถ้านามานนั้นไปจุ่มตัวในแม่น้ำจอร์แดน7 ครั้ง นามานจะได้รับการรักษาหายดี และเป็นจริง นามานนั้น ทราบว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ยิ่งใหญ่เท่ากับพระเจ้าของอิสราเอล พระเจ้าอิสราเอลนั้นได้อภัยความผิดบาป ให้แก่นามานได้ ในพันธสัญญาใหม่นั้นเราจะ นำพี่น้องไปศึกษาถึงเหตุการณ์ที่หญิงโสเภณีได้รับการอภัยจากพระเยซูคริสต์ หรือเปโตรที่ปฏิเสธพระเยซูคริสต์ถึง3 ครั้ง แต่ก็ได้รับการอภัยจากพระองค์และเปาโล ผู้ข่มเหงคริสเตียน และได้รับการ ให้อภัย จากพระวิญญาณบริสุทธิ์ และคนสุดท้ายนั้นพี่น้องก็คงทราบดีก็คือพระเยซูคริสต์ ผู้ซึ่งเป็นต้นแบบของการให้อภัย ครับในส่วนพระวิญญาณบริสุทธิ์และการให้อภัยจากหนังสือวรรณกรรมคริสเตียน จากที่เราศึกษามานั้นมี4หัวข้อที่สำคัญ ที่พี่น้อง จะได้เรียนรู้จากรายงานก็คือ 1. ชีวิตคริสเตียนเป็นชีวิตของการให้อภัย 2. จะรักษารากขมขื่นของการไม่อภัยได้อย่างไร 3. ขอบเขตของการให้อภัย และ 4 คือความไม่ยุติธรรมในการให้อภัย เราจะปลดล็อก ของการให้อภัย ได้ในหัวข้อนี้นะครับพี่น้อง ครับ ในการสัมภาษณ์ บุคคลที่เกี่ยวข้องกับการให้อภัยนะครับ ทั้ง3ท่านนี้ ได้รับประสบการณ์ความเจ็บปวดไม่ว่าจะเป็นพี่ไข่มุกที่โดนโกงเงินไปเกือบ4 ล้านบาท และพี่สิทธิ์ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วย ให้อภัยกับตัวเองได้ที่ตัวเองเคยติดยามาก่อน และให้กำลังกับพี่สิทธิ์ในการเอาชนะยาเสพติดได้ และพี่แสงสิรินั้น ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พี่แสงสิริได้มารู้จักพระเจ้าหลังจากที่เจอผู้ชายคนหนึ่งที่หลอกให้รัก และจากไป
สุดท้ายนี้พี่น้อง จะได้พบ กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเป็นพระผู้ช่วยให้กับพี่น้อง ในการเชื่อมหัวใจพี่น้อง เข้าสู่พระบิดา พระวิญญาณบริสุทธิ์ จะประทับอยู่ในใจของพี่น้องในใจของผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ และจะทำให้หัวใจเรานั้นเป็นหนึ่งกับพระคริสต์ ดังเช่นในพระธรรม1โครินธ์บทที่6ข้อที่17แต่คนที่ผูกพันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เป็นวิญญาณเดียวกับพระองค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะให้กำลังแก่พี่น้องในการปลดล็อก โซ่ตรวน พันธนาการในหัวใจจะทำให้พี่น้องพ้นจาก กฎแห่งความบาปและความตาย ในพระธรรมโรมบทที่8ข้อที่13เพราะว่าท่านดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังแล้วท่านจะต้องตาย แต่ถ้าโดยพระวิญญาณท่านทำลายกิจการของร่างกายได้ท่านก็จะดำรงชีวิตได้ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเราให้เรานั้นมีชีวิตที่บริสุทธิ์เหมือนกับพระองค์ หวังว่ารายงานฉบับนี้จะเกิดประโยชน์ กับพี่น้องในการปลดล็อกโซ่ตรวนพันธนาการในหัวใจของพี่น้องได้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับสวัสดีครับ